เกิดว่าหายจากโควิดแล้วค่ะ ควรจะไปรับวัคซีนได้เมื่อไหร่นะคะท่านสามารถติดตามสาระความรู้ทางช่องนี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เวลามีวิดีโออัปโหลดใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนค่ะ วันนี้คุยกันนะคะสำหรับบางท่านค่ะ ที่อาจจะมีการติดเชื้อโควิดไปนะคะ แล้วก็สงสัยว่าควรจะรับวัคซีนเมื่อไหร่ค่ะ หมอเริ่มจากอย่างนี้ก่อนเลยนะคะ โดยบางท่านค่ะยังสงสัยนะคะว่าการที่รับเชื้อโควิดไปแล้วเนี่ยค่ะ จะเป็นซ้ำได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าหลายๆท่านก็จะทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะ เวลาเรารับเชื้อโรคไปร่างกายจะเกิดภูมิคุ้มกันธรรมชาติของตัวเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะโควิดเนี่ยค่ะ อันนี้แน่นอนแล้วนะคะว่าเป็นแล้วเนี่ยสามารถจะเป็นอีกได้นะคะ โดยภูมิคุ้มกันที่ได้รับจากธรรมชาติเนี่ยค่ะก็มีอยู่จริงนะคะ และภูมิคุ้มกันนี้เองก็จะได้หลังจากที่ท่านติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ และภูมิคุ้มกันนี้ค่ะก็จะสามารถอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ไปเรื่อยๆจนประมาณสัก2เดือนค่ะ หลังจากนั้นภูมิคุ้มกันจะเริ่มลดลงนะคะ โดยคำแนะนำก็คือว่าสำหรับท่านที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ แล้วเกิดว่าไปติดเชื้อโควิดเนี่ยค่ะ หลังจากที่หายจากโควิดแล้วนะคะ ประมาณ 1-3 เดือนค่ะ แนะนำไปฉีดวัคซีนนะคะ และการฉีดวัคซีนในเคสที่ท่านเคยติดเชื้อโควิดเนี่ยค่ะ อันนี้ภูมิคุ้มกันท่านนะคะ จะสูงกว่าคนที่ไม่เคยติดเชื้อโควิดแล้วไปรับวัคซีนอีกนะคะสำหรับบางท่านที่เคยรับวัคซีนแล้วนะคะ แล้วก็ติดเชื้อโควิดเนี่ยค่ะ หลังจากที่ติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ อันนี้ประมาณ 3 เดือนนะคะ ถึงควรจะไปรับการฉีดวัคซีนครั้งต่อไปค่ะ และวัคซีนที่แนะนำให้รับการฉีดหลังจากติดเชื้อโควิด ก็คือวัคซีนในกลุ่ม mRNA นะคะ ของในประเทศไทยก็มีอยู่ 2 ยี่ห้อนะคะ ก็คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นาค่ะ ระหว่างที่ท่านเพิ่งจะทราบนะคะว่าติดเชื้อโควิด หรืออาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ไปสัมผัสผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดนะคะ อยู่ในช่วงกักตัว อันนี้ยังไงวัคซีนจะช่วยท่านไม่ทันนะคะ ยังไม่ควรจะไปรับวัคซีนในช่วงนี้ค่ะ ก็กักตัวตามระยะเวลาที่เหมาะสมก่อนนะคะ ดูให้มั่นใจก่อนค่ะว่าท่านติดหรือไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยไปพิจารณาเรื่องการรับวัคซีนอีกทีนึงค่ะ แต่สำหรับท่านใดนะคะ ที่อาจจะติดโควิดโดยไม่ทราบนะคะ โควิดก็จะมีหลายๆอาการใช่ไหมคะ บางท่านอาจจะติดโควิดแล้วอาการน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะตัวเองติดโควิด แล้วระหว่างนั้นค่ะมีการไปฉีดวัคซีนถามว่าอันตรายไหม อันนี้ความอันตรายของการฉีดวัคซีนโควิดในระหว่างที่ท่านก็เป็นโควิดอยู่เนี่ยค่ะ ไม่ได้เพิ่มอันตรายมากกว่าการที่ไม่ได้ติดเชื้อโควิดนะคะ สรุปอีกทีนึงนะคะสำหรับท่านที่ถามมาค่ะว่าหายจากโควิดแล้วเมื่อไหร่ควรจะไปรับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็สรุปว่าท่านเคยฉีดวัคซีนมาก่อนหรือไม่นะคะ ถ้าไม่เคยฉีดวัคซีนค่ะ หลังจากหายแล้วนะคะ ประมาณ 1-3 เดือนค่ะ ก็ไปรับวัคซีนได้นะคะ และถ้าเกิดบางท่านค่ะ เคยรับวัคซีนโควิดอยู่แล้ว อันนี้หลังจากที่ติดเชื้อเป็นโควิดนะคะ 3 เดือนค่อยไปฉีดวัคซีนนะคะท่านสามารถติดตามสาระความรู้ทางการแพทย์ได้ทาง channel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลามีวิดีโออัปโหลดใหม่จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะ ท่านใดต้องการฝากคำถามเรื่องไตเพื่อหมอจะไปตอบในไลฟ์ทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาประมาณบ่าย 2ค่ะ ร่วมกับทีมนะคะ ท่านสามารถฝากคำถามไว้ใน LINE Official ซึ่งเดี๋ยวหมอจะฝากลิงก์ไว้ ใต้วิดีโอนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ